أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการอ่านให้ ฟังนะ โดยอับดุลการีมบินอับดุลซอมัด นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นการนำอ่านจากหนังสือ กิตาบุตเตาฮีดนะครับซึ่งเขียนโดยศาสตราจารย์ดร.เชค ซอละห์อิบนุฟาวซานอิบนิอับดุลลาห์อัลฟาวซานนะครับซึ่งแปลและเรียบเรียงโดยอาจารย์อับดุลกอนีบุญมาเลิศนะครับแล้วก็จัดพิมพ์โดย อันอิสลามสมาคมบางกอกน้อย นะครับ ก็นะครับก่อนที่จะเข้าสู่การนำอ่านนะครับจากหนังสือ กิตาบุตเตาฮีดเนี่ย ก็ช่วงเริ่มของรายการนะครับก็ อย่างที่บอกไปว่าจะพยายามนะครับนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับจาก บทความตามที่ต่างๆหรือว่าจากอายะห์อัลกุรอานหรือว่าจากอะหะดีษนะครับ นำมานำเสนอให้กับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นการ สะกิดใจหรือเพื่อเป็นการสอนใจ ให้กับตัวกับผมเองและกับพี่น้องไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะนำมาฝากทั้งตัวกับผมเองและก็พี่น้องนะครับก็คือจากอายะห์อัลกุรอาน นะครับของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเป็นอายะห์ที่ โดยส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะ มีความประทับใจและก็ชื่นชอบเป็นพิเศษ ในอายะห์นี้นะครับ ผม มักจะ นำอายะห์นี้เนี่ยไปกล่าวในช่วง ท้ายๆของคุตบะห์ นะครับ ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเป็น กำลังใจนะครับเป็นความหวังนะครับให้กับ พี่น้องผู้รับฟัง นะครับหรือว่าตามโอกาสอื่นๆนะครับก็พยายามที่จะนำอายะห์นี้ นำเสนอไปนะครับ อายะห์ที่บอกไปก็มีนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงกล่าวไว้ใน ซูเราะห์อัซซุมัรนะครับซึ่งเป็นซูเราะห์ที่39ของ อัลกุรอานนะครับซูเราะห์อัซซุมัร อายะห์ที่53นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุล ยาอิบาดิยัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิม ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาฮ์ อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอะ อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลลอฮฺทรงกล่าวว่า กุล จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ยาอิบาดียัลลซีนะอัสรอฟูอะลาอันฟุซิฮิม ปวงบ่าวของข้าเอ๋ย บรรดาผู้ละเมิดต่อตัวของพวกเขาเอง นะครับ ยังไงครับก็คือ ผู้ที่ละเมิดกระทำผิดต่อตัวเองนะครับด้วยการฝ่าฝืน และการทำบาปนะครับ อัลลอฮฺบอกอย่าได้หมดหวังในความเมตตา อย่าได้หมดหวังต่อการขออภัยโทษและความเมตตาของอัลลอฮฺ กุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรอฟูอะลาอันฟุซิฮิม ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าได้หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺ ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าได้หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺ อัลลอฮฺบอกต่อว่า อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอา อัลลอฮุอักบัร แท้จริงอัลลอฮฺนั้น จะอภัยโทษให้กับความผิดทั้งหลายทั้งมวล อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอาแท้จริงอัลลอฮฺนั้นจะทรงอภัยโทษให้กับความผิดทั้งหลายทั้งมวล อัลลอฮุอักบัร มีกำลังใจไหมครับ อัลลอฮฺบอกว่าพระองค์นั้นจะทรงอภัยโทษให้กับความผิดทั้งหลายทั้งมวลของเรา นะครับพระองค์ย้ำอีกว่าอินนัลลอฮะ อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม นะครับแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงอภัย แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงอภัย แล้วก็เป็นผู้ที่อัรเราะฮีมเป็นผู้ที่ทรงเมตตาเสมอ นะครับ ก็คือว่าพระองค์นั้นทรงอภัยโทษความผิดทั้งหมดแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ ถึงแม้ว่าความผิดนั้นๆนะครับจะมากมายเท่ากับฟองน้ำที่ลอยอยู่ในแม่น้ำหรือที่ลอยอยู่ในทะเลก็ตาม ความผิดของพวกเรานั้นจะมากมายดังกับฟองน้ำที่ลอยอยู่ในทะเลจะใหญ่โตเหมือนกับขุนเขานะครับแต่อัลลอฮฺเป็นผู้ที่ทรงอภัยผู้ที่ทรงเมตตาเสมออัลลอฮฺบอกว่าลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์จำให้ดีนะครับพี่น้องลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอาอย่าได้หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอาแท้จริงพระองค์นั้นจะอภัยโทษให้กับความผิดทั้งหลายทั้งมวล อินนะฮูวัลฆอฟูรุเราะฮีมแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงอภัยผู้ที่ทรงเมตตาเสมอ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเดือนนี้ช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับ ส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งนะครับให้พวกเรานั้นที่จะขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในความผิดบาปของเราทั้งหมดและก็ดุอาหนึ่งที่อยากจะฝากตัวผมเองและกับพี่น้องนะครับให้ขอให้เป็นประจำนะครับ อัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอาฟวะฟะฟูอันนี ซึ่งหะดีษนี้นะครับก็ปรากฏอยู่ในดุอานี้ครับก็ปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับที่ท่านนั้นได้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ถึงเมื่อเกิดว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเจอคืนไลลาตุลกอดรเนี่ย ท่านจะขอดุอายังไงนะครับนบีก็สอนท่านให้กล่าวอัลลอฮุมะอินนะกะฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนีนะครับก็คือ โอ้พระเจ้าแห่งข้าพระองค์ นะครับแท้จริงพระองค์ท่านเป็นผู้ทรงอภัยนะครับอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงให้อภัย นะครับ พระองค์ท่านชอบที่จะให้อภัย ตุฮิบบุลอัฟวะพระองค์ท่านชอบที่ให้อภัย ฟะฟูอันนีดังนั้นจงอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์นะครับดังนั้นครับขอฝากไว้สำหรับตัวกับผมเองและกับพี่น้องครับว่าอย่าได้หมดหวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาอย่าได้หมดหวังในการที่จะ สำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงอภัยผู้ที่ทรงเมตตาเสมอ ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ ครับช่วงต้นของรายการครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สำหรับตัวกับผมเองและก็พี่น้องนะครับ ก็ นะครับมาต่อกันนะครับในการอ่านนะครับจากหนังสือกิตาบุตเตาฮีดนะครับซึ่งที่บอกไปเลยว่าซึ่งเขียนโดย ดร.นะครับเชค ซอเลห์ เชคดร.ซอเลห์อิบนุฟาวซานอิบนีอับดุลละห์อัลฟาวซานนะครับซึ่งแปลและเรียบเรียงโดยอาจารย์อับดุลกอนีบุญมาเลิศ พิมพ์โดยจัดพิมพ์โดยการอิสลามสมาคมบางกอกน้อยนะครับตอนที่แล้วเราก็นำอ่านไปในบทที่ว่าด้วย มีหลักฐานยืนยันว่าการทำเกินเลยขอบเขตทางศาสนาเกี่ยวกับบรรดากูโบรหรือว่าสุสานของคนซอเลห์จะทำให้กูโบรหรือว่าสุสานนั้นเป็นสิ่งถูกเคารพสักการะบูชานอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็มาต่อกันใน คืนนี้ก็จะเป็นในส่วนของบท นะครับเรื่อง มีหลักฐานระบุถึงการปกป้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลมุสตอฟานะครับในหลักการเตาฮีดและปิดกั้นทุกช่องทางที่จะเข้าสู่การทำชิริกได้ อัลลอฮฺทรงตรัสว่าละกอดจาอะกุมรอซูลุมมินอันฟุซิกุมอะซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุม นะครับความหมาย นะครับแท้จริงได้มีรอซูลคนหนึ่งจากพวกท่านเองได้มาหาพวกท่าน แล้วเป็นที่ลำบากใจแก่เขา ในสิ่งที่พวกท่านได้รับความทุกข์ยาก ฮารีซุนอะลัยกุมบิลมุมินีนะรออูฟุรรอฮีม ความหมาย เป็นผู้ห่วงใยในพวกท่านเป็นผู้เมตตาผู้กรุณาสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธา นะครับ มาดูความเหมาะสมของเรื่องนี้กับกิตาบุตเตาฮีด ในขณะที่ผู้เรียบเรียงรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้อธิบายในบทต่างๆที่ผ่านมานะครับถึงบางส่วนของการปกป้องจากท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับหลักเตาฮีดแล้วเนี่ยท่านมีจุดประสงค์ที่จะอธิบายในบทนี้ถึงการ ปกป้องของท่านเกี่ยวกับตัวเองโดยเฉพาะบ้าง นะครับ มาดูการอธิบายคำศัพท์นะครับคำว่าอัลมุสตอฟา ก็คือผู้ที่ถูกคัดเลือก แล้วก็เป็นอีกนามหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับคำว่า ญะนาบ หมายถึงทางด้านนะครับคำว่าญาอะกุม หมายถึงบรรดาชาวอาหรับเอ๋ยได้มายังพวกท่านแล้ว กับคำว่ามินอัมฟุซิกุม นะครับจากพวกเดียวกันในหมู่พวกท่าน นะครับส่วนคำว่าอาซีซุนอะลัย หมายถึงเป็นความลำบากใจอย่างมากเป็นประโยคคอบัรนะครับนำมาเอาไว้ข้างหน้าที่เดิมอยู่ด้านข้างหลัง คำว่ามาอานิตุม หมายถึงสิ่งที่เกิดความลำบากแก่พวกท่าน เต็มไปด้วยอันตรายจากการปฏิเสธศรัทธาและความหลงและหลงทางผิด ตลอดนะครับจนการสังหารและ จับเป็นเฉลยนะครับและคำว่ามารวมประโยคทั้งหมดมาอานิตุม ตะวินมัสดัรนะครับอยู่ในตำแหน่งมุบตะดะและก็มุอัคครที่อยู่ด้านหน้าแต่เอามาไว้ด้านหลัง คำว่าฮารีซุนอะลัยกุมนะครับพยายามอย่างหนักหน่วงความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการชี้ทางให้พวกท่านและให้ได้มาซึ่งประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ครับส่วนคำว่า บิลมุมินีนนะครับหมายถึงเฉพาะผู้ที่ศรัทธาไม่ใช่ผู้อื่น ครับส่วนคำว่ารออูฟ หมายถึงสงสารอย่างสุดซึ้งนะครับคำว่ารอฮีมหมายถึงเมตตาอย่างสุดซึ้ง นะครับมาดูความหมายของอายะห์โดยสรุปครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกข่าวแก่บรรดาบ่าวของพระองค์นะครับเป็นการแสดงให้รู้ว่าพระองค์ได้ทรงส่งรอซูลเป็นสาธทูตที่ยิ่งใหญ่จากพวกเดียวกันและภาษาเดียวกันนะครับซึ่งเป็นความ ที่มีความลำบากแก่พรรคพวกและเป็นอันตรายถึงเขาด้วยทุกครั้งนะครับที่เกิดอันตรายแก่พวกเขา แต่ก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับที่จะนำไปสู่ทางที่ถูกต้องและให้เกิดประโยชน์แก่พวกเขา มีความเมตตาสงสารโดยเฉพาะบรรดาผู้ศรัทธาอย่างมาก มาดูความเหมาะสมของอายะนี้กับเนื้อเรื่อง ในอายะนี้ระบุหลายลักษณะที่เป็นของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำให้ทราบว่าท่านทำการตักเตือนประชาชาติของท่าน และปกป้องพวกเขาให้พ้นจากการทำชิริกซึ่งเป็นบาปใหญ่ที่สุด เพราะนั่นคือเป้าหมายอันสำคัญยิ่งในการเป็นศาสนทูตของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาดูสิ่งที่ได้รับจากอายะห์ ข้อที่หนึ่งท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ป้องกันประชาชาติของท่านให้ระวังการทำชิริก และขับไล่การทำชิริกนั้นให้พ้นไปจากตัวท่าน และปิดทุกช่องทางที่จะทำให้เข้าไปถึงการทำชิริกนั้นด้วย นะครับข้อที่2บอกให้ทราบถึงความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ทรงส่งท่านรอซูลผู้ประเสริฐนี้มายังหมู่พวกเขาโดยมาจากหมู่พวกเขาเอง นะครับข้อที่3กล่าวชื่นชมเชื้อสายของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นชาวอาหรับที่สูงส่งมีครอบครัวและวงตระกูลที่มีเกียรติยศ ครับข้อที่4บอกให้ทราบถึงความเมตตาสงสารของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ครับข้อที่5ในอายะนี้เป็นหลักฐานให้ฐานได้ว่าท่านนั้นมีความแข็งแกร่งต่อบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและพวกมุนาฟิกด้วย นะครับหะดีษวะอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กาลกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กาลลาตัจอะลูบุยูตะกุมกุบูรันวะลาตัจอะลูกับรีอีดันวะศ็อลลูอะลัยยะฟะอินนะศอลาตะกุมตับลุกุนีฮัยซุกุนตุม นะครับ ความหมายรายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้ปล่อยให้บ้านของพวกท่านเป็นกูบูร และอย่ายึดเอากูบูรของฉันเป็นสถานที่จัดงานเทศกาล ครับพวกท่านจงศอลาวาตให้กับฉัน แท้จริงแล้วการศอลาวาตของพวกท่านนั้นถึงฉันไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ที่ใดก็ตาม นะครับ บันทึกหะดีษนี้โดยอบูดาวูดด้วยสายรายงานที่ดีบรรดาผู้รายงานก็เป็นผู้ที่เชื่อถือได้ มาดูการอธิบายคำศัพท์ นะครับคำว่าลาตัจอะลูบุยูตะกุมกูบูรอน หมายถึงอย่าปล่อยให้บ้านว่างเว้นจากการทำละหมาดสุนนะห์นะครับเพราะการขอดุอาตลอดจนการอ่านกุรอานไม่เช่นนั้นบ้านจะเป็นเหมือนกูบูร ครับคำว่าวะลาตัจอะลูกับรีอีดัน นะครับอีดเป็นชื่อเรียกสถานที่ซึ่งมารวมตัวกันเป็นประจำในเวลาเดิม หมายความว่าพวกท่านอย่ายึดเอากูบูรของฉันเป็นที่ชุมนุมประจำเพื่อทำการละหมาดขอดุอาและอื่นๆนะครับส่วนคำว่าฟะอินนะศอลาตะกุม ตับลุกุนีฮัยซุกุนตุม นะครับหมายถึงคือที่ฉันจะได้รับการขอพรของพวกท่านนั้นเท่ากันกับไม่ว่าใกล้หรือไกลจากกูบูรของฉันไม่จำเป็นที่จะมากูบูรฉันเป็นประจำ นะครับมาดูความหมายของหะดีษโดยสรุปนะครับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามการปล่อยบ้านว่างเว้นจากการทำละหมาดสุนนะห์ นะครับและขอดุอาหรืออ่านกุรอาน ไม่เช่นนั้นบ้านก็จะกลายเป็นกูบูร เพราะการห้ามทำละหมาดตรงที่กูบูรนั้นเกิดขึ้นในหมู่พวกเขาท่านจึงห้ามพวกเขา ครับแต่ส่งเสริมให้ ทำที่บ้านที่อาศัยและห้ามไปกูบูรของท่านเป็นประจำหรือชุมนุมตรงกูบูรนั้นเป็นเทศกาลอันเนื่องจากมีการขอดุอาหรือทำความใกล้ชิด สาเหตุที่ห้ามนั้นเพราะจะเป็นสื่อนำไปสู่การทำชิริก และบอกว่าเป็นการเพียงพอแล้วในการศอลาวาตให้แก่ท่านพร้อมกล่าวสลาม แม้จะอยู่ที่ไหนของแผ่นดินก็ถึงท่านทั้งสิ้น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปที่กูบูรของท่าน มาดูความเหมาะสมของหะดีษบทนี้ต่อเนื้อเรื่อง ในหะดีษบทนี้ มีห้ามเด็ดขาดเรื่องการทำชิริกและปิดกั้นทุกช่องทางสู่การทำชิริก โดยที่บอกให้ทราบว่า จะละหมาดบนกูบูรไม่ได้ และท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามการชุมนุมตรงกูบูรของท่านเพื่อให้เป็นเทศกาลประจำเพราะจะทำให้เกิดการทำชิริกขึ้น มาดูสิ่งที่รับจากหะดีษ ข้อที่1การปิดทุกช่องทางที่นำไปสู่การชิริก เช่นการละหมาดตรงที่เป็นกูบูร และการทำเกินเลยขอบเขตของศาสนาตรงกูบูรของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยการไปเอากูบูรของท่านเป็นที่จัดเทศกาลโดยตรง ข้อที่2หลักบัญญัติให้มีการกล่าวศอลาวาตและกล่าวสลามแก่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ในทุกทิศของแผ่นดิน ครับข้อที่3ไม่มีความแตกต่างอันใดที่จะเกิดขึ้นด้วยการไปใกล้กูบูรของท่าน ครับข้อที่5เป็นการปกป้องของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหลักเตาฮีด นะครับ วันอาลียิบนีฮุเซนอันนะฮูรออา รจุลัน ยูจีอุอิลาฟุรญะตินกานัตอินดะกับรินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม فيدخل فيها فيدعو فنهاه وقال ألا أحدثكم حديثا سمعته من أبي عن جدي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تتخذوا قبري عيدا ولا بيوتكم قبورا فإن تسليمكم يبلغني أينما أو حيث كنتم رواه في المختارة นะครับความหมายและมีรายงานของอาลีบินอัลฮุเซนนะครับบินอัลฮุเซนนะครับว่าเขาได้เห็นชายคนหนึ่งมาที่ช่องซึ่งมีอยู่ตรงกุโบร์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเขาได้เข้าไปตรงนั้น และทำการขอดุอา อาลีจึงได้ห้ามชายผู้นั้นและบอกเขาว่า ฉันจะบอกท่านถึงหะดีษบทหนึ่ง ครับที่ฉันได้ยินมาจากพ่อของฉัน โดยเอามาจากปู่ของฉัน จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกท่านอย่าได้ยึดเอากูบูรของฉันเป็นสถานเทศกาล และอย่าได้ปล่อยให้บ้านเป็นกูบูร แท้จริงแล้วการกล่าวสลามของพวกท่านนั้นถึงฉันไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด ครับมาดูประวัติของ บุคคลนะครับ อาลียิบนิล ฮุเซนนะครับ ก็คืออาลีบินอันฮุเซน บินอาลีบินอบีตอลิบเป็นที่ทราบดีในนามที่ว่าไซนุนอาบิดีน นะครับเป็นคนที่ประเสริฐสุดของบรรดาตาบีอีนเสียชีวิตเมื่อปี 93 ฮิจเราะห์ศักราช มาดูการอธิบายคำศัพท์นะครับคำว่า ฟุรญะห์ครับหมายถึงช่องของฝาผนัง ครับคำว่าอัลมุคตารอ นะครับหมายถึงชื่อของหนังสือมีหะดีษที่ดีงามหลายบทนะครับที่ไม่ได้บันทึกอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมเป็นการเขียนของ ดิยาอุดดีนมุฮัมมัดบินอับดุลวาฮิดอัลมักดาซีนะครับอัลฮัมบะลีรอฮิมะฮุลลอฮ์ มาดูความเหมาะสมของหะดีษบทนี้ต่อเนื้อเรื่อง นะครับ ในหะดีษนี้มีการห้ามเอากูโบรของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสถานที่ทำการขอดุอานะครับดังนั้นกูโบรอื่นยิ่งเป็นที่ต้องห้ามหนัก นะครับและนั่นเป็นการยึดเอากูโบรเป็นสถานเทศกาลและเป็นสื่อการทำชิริก นะครับสิ่งที่ได้รับจากหะดีษนะครับข้อที่1ห้ามขอดุอาตรงกูโบรของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นการป้องกันหลักเตาฮีดให้บริสุทธิ์ กับข้อที่2หลักบัญญัติให้ขจัดการทำผิดและสั่งสอนคนที่ไม่รู้ กับข้อที่3ห้ามเดินทางไปกูโบรของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อทำการเยี่ยมโดยเฉพาะนะครับเพื่อเป็นการป้องกันหลักเตาฮีด ครับข้อที่4เป้าหมายของหลักบัญญัตินั้นการเยี่ยมกูโบรของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงกล่าวสลามเท่านั้น นะครับและการกล่าวสลามก็มีผลเท่าเทียมกันไม่ว่าจะอยู่ใกล้ หรือไกลนะครับสำหรับบทนี้ บทที่ว่าด้วยเรื่องมีหลักฐานยืนยันว่าการ มีหลักฐานยืนยันว่าการทำเกินเลยขอบเขตทางศาสนาเกี่ยวกับบรรดากูโบรสุสานของคนซอเลห์จะทำให้กูโบรสุสานเป็นสิ่งถูกเคารพสักการะบูชานอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็สำหรับเนื้อหาของบทนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ แล้วก็ สำหรับรายการต่อไปนะครับ อาจารย์ของอาจารย์อับดุลกอดิรคืนนี้ก็ท่านฝากแจ้งว่า ขออนุญาต งดไปก่อนนะครับ เนื่องจาก มีภารกิจนะครับเนื่องจากมีภารกิจ ก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับฝากมาพี่น้องมาด้วยณโอกาสนี้ว่าขออนุญาตหยุดไปสักคืนแล้วก็ค่อยเจอกันคืนต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ อาจารย์ก็จะได้พบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับคืนถัดไป หากไม่ติดภารกิจอะไรนะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับ ของกับผมรายการอ่านให้ฟังนะครับคืนนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์